ลงมาชมนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้เต้
น่าจะหมดไปเกือบเกือบล้านแล้วครับ
เกือบล้านแล้ว นี่ฮะ
ให้นะตู้ลองดูไม่ต้องดึงล้อไม่ต้องอะไรครับ
ไม่ต้องอะไรนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนกดเองนะฮะนี่นิ้วผมนะครับผมจะยิงสตาร์ทนะครับ
ครับ ใช่
โอ้โห โอ้โห วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์นะครับคุยกับเต้ KDR สวัสดีครับเต้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฟิร์สแล้วก็สวัสดีน้องๆด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะคุยกับเต้นะครับในฐานะที่เต้เนี่ยคร่ำหวอดในวงการแล้วก็ก่อนหน้านี้เต้เล่นอยู่ในเกมทางตรงนะครับ อยากจะถามเต้ว่าเหตุใดถึง เรามีความคิดที่จะกลับมาเล่นทางฝุ่น
ก็เริ่มแรกเลยนะฮะ
อืม
เห็นเพื่อนนะครับช่างเฟิร์สมันมาทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าเฮ้ยมึง
อืมอืม
วิบากมันไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกมึงดูดิไปดูดิเดี๋ยวกูจะไปแข่งเชียงใหม่อะไรเงี้ยเราก็
อืม อืม อืมอืม
เหมือนว่าเอาเพื่อนอยากจะแข่งอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนแบบช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีทุนเราก็เลยจัดอะไรให้ชุดหนึ่งมันก็ไปประกอบ
อืม อืม
เราก็ไปดูด้วยแหละพอเราไปดูปุ๊บแบบเฮ้ยแม่งมันว่ะ
อืม อืม
กลับมาบอกลูกน้อง
อืม
เฮ้ยไม้แม่งมันเว้ย
อืม
ว่าต้องทำสักคันว่ะ
<laughs>
คราวนี้ก็เลยเริ่มทำโครงแบบมันไม่ทันใจแล้ว
อืม
กูจะแข่งแล้วกูแบบมันอยากแข่งมากแล้วคือแบบ
ใจร้อนว่างั้น
ใจร้อน ก็เลยมันก็ส่งรูปรถมาให้ตลอดนะเฮ้ยคันนี้ซื้อได้เว้ยอะไรเงี้ย
อืมอืม เออเออ
เฮ้ยซื้อได้กูซื้อเลย
อืม
ซื้อแม่งเลยเพราะเครื่องอ่ะน้องผมอ่ะมันทำวันเดียวอยู่แล้ว
อืม อืมอืม พูดง่ายๆว่าซื้อความสำเร็จเลย
ซื้อรถเลยปั้งซื้อรถเสร็จมาปุ๊บได้
อืม
body มาโครงเข็นปุ๊บเราก็เฟิร์สซื้อหาชุดสีมันก็โทรหาชุดสีเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลยวันเดียวเสร็จโทรหาพี่น้อง
อืม อืมอืม อืม อืม
ต้องติดสติ๊กเกอร์แล้วอาทิตย์นี้ผมจะแข่งนอกเต้มาเลยเดี๋ยวพี่จัดให้วันเดียวเสร็จโอเครู้เรื่อง
อืม อืมอืมอืม
<laughs> ทุกอย่างลงตัว
<laughs> ทุกอย่างลงตัว
ทุกอย่างปุ๊บผมก็ทำฝาเสร็จปุ๊บน้องผมก็ประกอบเครื่องปั้มเข้าไป
อืม อืม อืม
วันเดียวเสร็จ
อืม
อีกวันหนึ่ง test เลย
test เลย
เฮ้ยดีเว้ย
ดีไหมเดี๋ยวแล้ว สรุปแล้วที่เครื่องยนต์ที่เรา test เข้าไป ที่จะลงทางฝุ่นเนี่ยเรามองว่ามันโอเคไหมเครื่องยนต์ที่เราสูตรเราเนี่ย
ผมว่าด้วยที่เคยขี่ทริปขี่อะไรอยู่แล้วเนี่ยผมเข้าใจอยู่แล้วว่ามันต้องทำประมาณไหนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็
อืมอืม
อาจจะต้องบีบกับรถทริปนิดนึงแต่ว่าคงไม่ต้อง
อืม
แบบว่าถึงกับรถทางตรงผมว่ายังไงก็ทนไหว
อืม
100%
อืม
อะไรผมที่ผมสร้างขึ้นมา
อืม อืม
อยู่ที่ความลงตัวมากกว่า
ถามนิดนึงตอนเนี้ยอะไหล่ KDR ของเราเนี่ยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นฝาเป็นแข้งอะไรตอนเนี้ยมันกระจายลงไปอยู่ในรถทางฝุ่นยัง
โอ้โหผมว่าก็ทั่วแล้วนะถ้าที่ผมแจกเนี่ยคือว่าใครจะใส่เสื้อหรือแข้งหรือฝาก็ได้ใส่ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือสามารถแจกแล้วผมที่สปอนเซอร์ไปนะครับคือ
อืม อืมอืมอืม 80,000
ใช่คือ
พูดง่ายว่าแจกไป 80,000
ใช่คือผมต้องการที่จะแจก
อืม
เพราะว่าอยากให้ทางฝุ่นเนี่ยมาลองได้แบบสัมผัสดูว่าเฮ้ย KR เนี่ยมันดีจริงไหมใช้งานได้จริงไหมแล้วก็มันจะได้ออกไปสู่ตลาดรถทิปรถอะไรด้วย
อืม อืม อืม
คนจะได้มั่นใจขึ้น
อืมตรงไหนถ้าเกิดว่ามันอยู่ในทางฝุ่นแล้วมันใช้งานหนักๆไม่ผ่านเราพัฒนาต่อ
ครับ ใช่ถ้าไหนไม่ดีเราได้พัฒนาเพิ่มขึ้นมาก็เท่าที่ใช้ก็คือมันใช้งานได้จริงแล้วก็ราคามันก็จับต้องได้ด้วยนะครับ
อืม อืมอืม
แล้วถ้าแข่งรายการมีแจกอีก
อืมโอ้โห
โอ้โหคนน่าจะ
ผมว่า21 กันยานี้เดือดแน่นอนเพราะว่าเต้จะเอายกทีมงานแล้วก็ยกรถกี่ลำที่จะไป
น่าจะประมาณ2 ถึง 3 ลำถ้าเสร็จแล้ว
สามลำนะ
ครับ
ก็คงจะสู้กันเดือดสู้กันสนุกเพราะว่า KDR เนี่ยคือเต้เนี่ยไม่ยอมใครอยู่แล้วถ้าลองได้เล่นแล้วบอกได้เลยนะครับหัวใจใหญ่ประตับคนนี้วันนี้เราจะไปเจาะรถสุลต่านกัน
ได้ครับ
ไปดูนะครับว่าสุลต่านของเต้ KDR นั้นสวยขนาดไหนระดับไหนนะครับแล้วก็ใครเป็นคนทำแล้วใช้อุปกรณ์เทพๆอะไรที่เข้าไปใส่อยู่ในลำนี้กันบ้างไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาดูรถของเต้ KDR นะครับว่ามันเทพระดับไหนครับช่วงหน้านี้เต้ครับเป็นของอะไรแบรนด์อะไร
KTM 85
KTM อันนี้มีการmodify ไส้ในอะไรมาด้วยหรือเปล่า
ก็เจ้าของเดิมทำมากับพี่อะไรนะพี่โกบรรลัยยนต์เหรอ
อ๋อโกบรรลัยยนต์โอ้โกบรรลัยยนต์เขาโอเคอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ครับ
นะครับในเรื่องของโช้คหน้าก็เป็น KTM ที่มีการ modify มาเรียบร้อย
ใช่
นะครับขอบล้อหน้าก็เป็นโยโกเลยฮะเนี่ย
อ่า
ก็ตรงสเต็ปเลยตรงสเต็ปเลยนะครับแบรนด์ที่สนับสนุนรายการแล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมากบังโคลนหน้านี่ก็
<laughs> เป็นน่าจะ KTM ทั้งชุดเลยครับ
KTM นะทั้งบังโคลนหน้าทั้งปีกหม้อน้ำนี่นะครับก็จะเป็นของ KTM
ใช่
ที่ได้รับความนิยมเอามาใส่ในรถบังลมณตอนนี้เลยโช้คหลังนี่ก็เป็นแบรนด์ของ Fox นะครับที่ มีการปรับแต่งนะมีการ modify มา
ใช่ใช่ พี่โกดูแลอยู่ครับอันนี้
นะครับบรรลัยยนต์นะฮะของบรรลัยยนต์ก็ดูแลอยู่นี่อัศวิงามนี่ก็เป็น
โกบรรลัยยนต์ KTM
KTM เหมือนกัน
ครับ
นะครับมาจัดหูวางใหม่ตรงนี้โอ้สวยตรงนี้ดูแข็งแรงดีนะฮะขอบหลังเป็นขอบ16อยู่ไหมเนี่ย
16ครับ16
16นะครับก็ต้องไปดูนะครับว่า16เนี่ยจะเอาอยู่ไหมสำหรับสุลต่านนะครับ เพราะว่าทีมใหญ่ๆทีมที่ลองสุลต่านไปแล้วใส่17กันอยู่ก็ยังเป็นขอบล้อโยโกนะครับ
ใช่ใช่
ก็เป็นขอบล้อที่ชั้นนำเลยนี่มาดูที่เครื่องยนต์ฮะเดี๋ยวมาเจาะที่เครื่องยนต์หน่อยเต้แข้งตัวนี้นะครับจะเห็นเลยฮะนี่คือ
ใช่ ครับผม KDR
KDR ครับนี่ แข้งที่ถูก billet ขึ้นมาใหม่อย่างหนาเลย นะเดี๋ยวถามนิดนะถ้าเกิดมีก้านขาดอะไรแข้งตัวนี้ทนอยู่ไหม
มันก็ถามว่าทนอยู่ไหมมันก็บางกรณีครับ
บางกรณีนะว่ามันขาดจังหวะไหน
ถ้าว่า ใช่ใช่ใช่แต่ว่าช่วย safe กว่าแข็งเดิมแน่นอน
เสื้อนี่ก็จะเป็นเสื้อ KDR ที่
เสื้อ KDR เสื้อสำเร็จเลยครับ
สำเร็จเลยเนาะ
ใช่ สามารถคว้านอย่างเดียวใช้ได้เลยปอกแข็ง
ฝานี่ตอนนี้มันใส่ลูกอะไรอยู่ฮะ
85ครับ
85 มิล
ใช่
85 มิลฝานี่ก็เป็นฝาแบรนด์ KDR เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
ออกแบบมา4วาล์วเลย
4วาล์ว Exciter ครับผม
4 วาล์ว Exciter ฮะแล้วก็มาดูที่ลิ้นตัวนี้ใส่ลิ้นอะไร
ครับ ลิ้นนา
ลิ้นแต่งหรือเปล่า
ลิ้นแต่งครับ
ลิ้นแต่งของ KDR เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอ้โห KDR นี่ทำเกือบทุกอย่างเลย
<laughs>
<laughs> ในเวฟนะในเวฟแต่ฝานี่เป็นฝาเดิมหรือไง
ครับ พูดง่ายๆว่าทั้งเครื่องอ่ะ
มัน
นอกจากอะไหล่แท้ก็ KDR หมดเลย
KDR หมดเลย KDR เนี่ยทำออกมาสำเร็จรูปเลยนะทุกอย่างเลย
ครับ ใช่ใช่ยกเว้นฝาคลัตช์เนี่ยมันจะมีของแท้แค่ฝาคลัตช์แล้วอุปกรณ์เกียร์แล้วก็ตัวเตะดาวแล้วก็ฝาจานไฟแค่นี้มัดไฟก็ KDR หมดแล้ว
KDR หมดเลยทุกอย่างโอ้โห
ครับ
KDR นี่สร้างชุดแต่งเวฟทั้งเครื่องยนต์เลยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วมาดูท่อนี่ผมเตะตามากเรื่องท่อเนี่ยเพราะว่าผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่า
ครับ
KDR จะสร้างท่อออกมาด้วย
ครับ
โอ้อย่างนี้เขาเรียกว่ากินเรียบเลยนะ KDR
<laughs>
<laughs> ดูฮะแบรนด์ KDR ครับ
ใช่
ไม่รู้ว่าโอกาสหน้า KDR อาจจะเปลี่ยนทรงปลายใหม่หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ก็เป็นโฉมแรกที่
ครับ
KDR ผลิตออกมาแล้ว
ก็ยังทดสอบอยู่ครับ
ยังทดสอบอยู่
ใช่
นะกับลูก85กับคอท่อ ลำใหญ่ๆแบบนี้ ต้องไปดูนะครับ
แล้วก็เป็นได KDR ลูก 85
ไดเดี๋ยวลูก85ไดสตาร์ทได้ด้วยเหรอ
สตาร์ทครับลองสตาร์ทดูไหม
โอ้โหเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูฮะนี่ดูไดสตาร์ท KDR โอ้85สตาร์ทมือได้มันได้จริงหรือเปล่า
ครับ อ่ะไม้จัดให้หน่อย
เดี๋ยวดูว่ามันได้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวให้ช่างไม้
ลูก 85คือโดยมากเนี่ย
จัดให้ดู
บอกท่านผู้ชมนิดนึงโดยมากแล้วเนี่ย
จะเข็นสตาร์ทนะ
จะเข็นสตาร์ทกันหมุนล้อเข็นสตาร์ทกันเพราะลูกโตๆไดไม่สามารถโอ้ โอ้โห
ติดนิ่มๆเลย
โอ้โห
เดี๋ยวดู
อ๋อนี่เดี๋ยวมันสตาร์ทตรงไหน
ตรงนี้ครับ
นี่เอาเดี๋ยวกล้องมาตรงนี้ฮะ
ให้นะตู้ลองดูไม่ต้องดึงล้อไม่ต้องอะไรครับ
ไม่ต้องอะไรนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนกดเองนะฮะนี่นิ้วผมนะครับผมจะยิงสตาร์ทนะครับ
ครับ ใช่
โอ้โห โอ้โห คือ คือการสตาร์ทเนี่ยมันไม่มีอืดไม่มีดึงเลยกดเชี่ยเดียวปักเลย
ใช่
โอ้โหของเขาดีจริงครับ KDR
ถ้ารถดับรถอะไรคือถ้าไปเข็นสตาร์ทนี่คือแพ้เลยแพ้
ใช่ แพ้เลย สุดยอดครับสำหรับตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความสวยความแรงนะครับและในเครื่องยนต์เนี่ยเป็นแบรนด์ KDR หมดเนี่ยผมเชื่อมั่นนะครับว่า ลงการแข่งขันสนามแรกของ TMX Championship ในวันที่ 21 กันยาเนี่ยผมว่ามีผลมากนะครับมีผลมากนะครับก็ตัวขี่ก็น่าจะเป็นแบ็คนรกนะครับ
ครับ ครับ
211 ณัฐนันท์ศรีไหมนะครับน่าจะเป็นผู้ที่คุมบังเหียนคันนี้หลายๆคนเนี่ยก็อยากรู้ว่าโอ้โหราคาเท่าไหร่มีสินค้า KDR ทั้งหมดเลยแล้วลงมาชมนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้เต้
น่าจะหมดไปเกือบล้านแล้ว
เกือบล้านแล้ว โอ้โหใครที่เล่นบังลมสุลต่านนะครับก็ปิดกันที่1 ล้านถึงเกือบ1 ล้านครับสติ๊กเกอร์สวยๆแบบนี้นี่ทำที่ไหนอะเต้
ผมก็ต้องเจ๊น้องอะครับ
นี่ฮะโลโก้ N29 นะครับน้องสติ๊กเกอร์
ครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องไว้นิดนึงครับว่ามันถลอกแล้วอะพี่
โอ้โห อ้าวพ
<laughs> ยังไง
ี่น้องฮะถ้าดูคลิปนี้แล้วพี่น้อง
<laughs> มันถลอกแล้วครับ
จัดให้ใหม่เลยเนี่ยจัดให้ใหม่เห็นมีไอ้กันลื่นด้วยไอ้ที่สติ๊กเกอร์แบบใหม่เขาที่มันเคลือบด้วยกันลื่นน่ะจัดให้หน่อยจัดให้เต้หน่อย
ใช่ใช่ ใช่ ครับ ถ้าเจ๊น้องเห็นแล้วก็ยังไงจัดให้หน่อยนะฮะ
จัดให้เขาหน่อยจัดให้เขาหน่อย เพราะนั้นวันที่ 21 กันยายนนะครับไม่น่าจะพลาดชมนะครับสำหรับใครที่ สามารถอยู่ตะวันออกชมการแข่งขันสดๆได้ไปที่ติดขอบสนามเพื่อเชียร์ส่งเสียงให้กับ KDR หรือถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ ต่างจังหวัดไม่สามารถเดินทางได้ชมผ่าน live streaming ของเพจตุ๊ตู่มอเตอร์ช็อปได้เลยนะครับทิ้งท้ายให้นิดหนึ่งในวันที่ 21 กันยาทีมเต้ KDR มีอะไรดีๆที่จะไป ฝากหรือไปนำเสนอท่านผู้ชมอีกนอกจากเงินอัดฉีด 80,000 บาท
ก็อยากจะฝาก FC นะฮะตามไปเชียร์ที่สนามหน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจมากขึ้นนะฮะตอนนี้ติดเรื่องตัวขี่อย่างเดียวครับรถไม่ติดอะไรเลยนะฮะถ้ามีตัวขี่ดีนะครับผมรับประกันว่ารถผมได้ อยู่แนวหน้าแน่นอนนะครับยังไงก็ ฝากน้องๆนะครับไปเชียร์ผมด้วย
ทิ้งท้ายอีกนิดนึง มัน big block หรือยัง
ตอนนี้คำว่า big block ผมยังไม่ใช่แค่นี้ครับ
ยังไม่ใช่แค่มันมีกว่านี้ใช่ไหม
นี่ยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นครับนี่คือ
นี่คือจุดเริ่มต้น
ครับ
โอ้โห
นี่คืออะไหล่สินค้าที่ใช้งานได้จริงแล้วก็สามารถขี่เล่นได้หรือว่ารถทิปได้รถวิบากได้อะไรอย่างเงี้ยคือใช้งานได้ทนคือลูก85นะฮะ คือยังมีใหญ่กว่านี้นะครับ
โอ้โหยังมีใหญ่กว่านี้แน่นอน
ใช่
เดี๋ยวไปดูก่อนสนามแรก21นี้ถ้าลูก85หรือ84
85ครับ
85ถ้ามันไม่ไหวกลับมายัด90แล้วเจอกันครับ21กันยายนนี้วันนี้ขอบคุณเต้ครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เชียร์ทุกการแข่งขันมันไม่เกรงใจใคร TMX Championship